สรุปกิจกรรมเด่น กศน.อำเภอบึงสามัคคี ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบึงสามัคคี นำโดยนางสาวพันธิพา ปวาสุข ผอ.กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี รักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี มอบหมายให้นายวิวัฒน์แสงพุ่ม เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครูกศน.เพื่อเพิ่มการจัดการเรียนรู้ออนไลน์สู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยสอนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้กับคณะครูกศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี และกศน.อำเภอบึงสามัคคี เพื่อออกแบบแพลตฟอร์มมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นช่องทางในการศึกษาในยุคการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา การอบรมในครั้งนี้ ผู้ที่ผ่านการอบรม ทำแบบทดสอบผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ หลังเสร็จสิ้นการอบรม เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียน